อนสาธรรมิกะ เวลานี้เป็นเวลาเย็น ที่บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันทำวัดสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลานี้ต่อไปจะเหลือเวลาที่เราจะเจริญพระกรรมฐานเป็นประจำวันทุกคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง พวกเราก็ประชุมกันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งนี้ก็เพื่อปฏิบัติตามกระแสพระดำรัสขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พวกเราประกาศตนว่าเป็นพุทธสาวกของพระองค์ นี้การที่เราประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าสาวกบรรดาเพื่อนสาธรรมิกะ คำว่าเพื่อนสาธรรมิกในที่นี้หรือเพื่อนสาธรรมิกะ ก็หมายความว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนเหมือนกัน เราประพฤติร่วมกันก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกัน ถ้าจะถือในหนึ่งก็เรียกว่าเราทุกคนเป็นสากยบุตรพุทธจิโนรสเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ที่คำว่าสาวโกแปลว่าสาวก คำว่าสาวกแปลว่าผู้รับฟังและก็ปฏิบัติตาม วันนี้ เรามาพูดกันถึงระเบียบที่เราจะต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เพราะการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านี้ก็จะต้องปฏิบัติกันตามทั้งระเบียบ และก็ธรรมะ ที่เรียกว่าวินัยพระธรรมวินัย ธรรมะคือคำแนะนำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติเอาความดีทางใจ ส่วนพระวินัยนั้นเป็นเป็นข้อห้ามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากันความชั่วไม่เข้าถึงกายวาจาและใจของเรา ทั้งสองรายการนี้คณะของเราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพราะที่ว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภา ขอท่านทั้งหลายทั้งพระก็ดีฆราวาสก็ดีเณรก็ดี จงช่วยรักกันรักษาศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มั่นคงไว้ เวลานี้เราจะเห็นบุคคลส่วนใหญ่ ที่ประกาศว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แต่ก็นำเอาโลกธรรมเข้ามายึดถือโลกธรรมเป็นสำคัญคือธรรมประจำโลก รวมความว่าปรารภโลกเป็นสำคัญอย่างนี้ไม่ตรงกับความประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ฉะนั้นพวกเราเหล่าพุทธบริษัท ที่ยังมีความจงรักภักดีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าไปถือตามนั้น เรามาถือเอาธรรมวินัยเป็นสำคัญดีกว่า บทบัญญัติใดๆที่บุคคลที่ยังมีกิเลส มาสร้างขึ้นคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกเทศอันนั้นเราวางไว้เสีย แล้วบทบัญญัติใดๆที่เป็นไปตามพระธรรมวินัยแล้วเขาปฏิบัติกันอย่างจริงจัง อันนั้นเราขอยอมรับนับถือ แต่หากว่าบัญญัติกันขึ้นมาแล้วไม่ปฏิบัติตามเราก็ควรจะหันหลังให้ อย่าเห็นแก่บุคคล จงเห็นแก่พระธรรมวินัยเป็นสำคัญ เพราะเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีและบรรดาท่านอุบาสกอุบาสิกา ที่หันหน้าเข้ามาเคารพพระพุทธศาสนาก็ดีจงยึดคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ และก็ปฏิบัติตามท่าน พระคุณของพระพุทธเจ้าที่เราควรจะปฏิบัติตาม ที่บัณฑิตสมัยโบราณท่านประพันธ์เข้าไว้ ว่าอิติปิโสภควา แปลว่าแม้ เพราะอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า อรหังเป็นพระอรหันต์ คำว่าเป็นพระอรหันต์นี่แปลว่าเป็นผู้หมดกิเลสหมดจากความชั่วข้อนี้เราต้องปฏิบัติตาม พระองค์ทำอย่างไรสอนว่าอย่างไรเราต้องปฏิบัติตามนั้น พระองค์สอนให้วางโลกธรรมยงจะติดในลาภยศสรรเสริญสุข แต่ยังอย่าหวั่นไหวในการที่ลาภเสื่อมไปยศเสื่อมไปนินทาแล้วทุกข์เกิดขึ้น เราจึงทำใจของเราตามที่พระองค์ทรงสอน เราปฏิบัติตามพระธรรมวินัยไม่ช้าเราก็จะเป็นพระอรหันต์ตาม เป็นผู้หมดกิเลส ในข้อดีสองสัมมาสัมพุทโธ พระองค์ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เอง เราเป็นพระสาวก แปลว่าผู้รับฟังและผู้ตรัสรู้ตามเรียกว่าอนุพุทธะ ถ้าเราจะมารู้ตามเรียกว่าอนุพุทธะเราจำจะต้องปฏิบัติแบบนั้นพระองค์ทรงตรัสรู้อะไรมาเรารวบรวมความรู้ของพระองค์ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณสั่งสอนพวกเรามาปฏิบัติให้ครบถ้วนไม่ช้าเราก็จะรู้ตามท่าน จึงเรียกว่าอนุพุทธะ สามวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมไปด้วยวิชาและจรณะ หมายความถึงว่าพระพุทธเจ้ามีวิชาสามคือปุพเพนิวาสานุสติญาณการระลึกชาติได้ และทิพยคุยานรู้การเกิดการตายของสัตว์รู้ได้ทั้งหมดจรณะมีความประพฤติสิบห้าอย่างครบถ้วน สำหรับวิชาสามจรณะนี้เราทำได้แต่ถ้าว่าวิชาสามบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้ามีความสนใจตามนั้นก็ปฏิบัติตามได้เป็นของไม่ยาก แต่ว่าจรณะสิบห้าประการนี้เว้นไม่ได้เด็ดขาดต้องปฏิบัติตาม สุขโตเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วอันนี้ก็ต้องปฏิบัติตามเหมือนกัน ถ้าเราจะไปทางไหนก็ดีดูลีลาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไปที่ไหนจะอยู่ที่ไหนยึดธรรมะเป็นสำคัญ พระธรรมะและวินัยทั้งสองประการนี้เราจงอย่าทิ้ง ใครก็จะทอดทิ้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่างแต่ว่าพวกเราจงอย่าทิ้ง เวลานี้พระพุทธศาสนากำลังถูกสั่นคลอนกระเทือนถึงรากแล้ว ศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกำลังจะหมดความหมายสำหรับบุคคลบางพวก และก็บางคณะที่ประกาศตนว่าเป็นพุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็กำลังจะขุดลากถอนโคนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรทิ้งไป สร้างอย่างอื่นขึ้นมาแทนแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามนั้นนี่พวกเราเป็นพุทธสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรารับฟังพระพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามจะไปที่ไหนก็ดีอยู่ที่ไหนก็ตามยึดธรรมวินัยเป็นสำคัญ แต่เขาจะให้เราละธรรมวินัยเรายอมตายซะดีกว่า อย่าไปปฏิบัติตามเขา ถ้าเราจะเป็นผู้ฝ่าฝืนคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จึงถอดเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าทิ้งไป แต่งตัวตามชาวบ้านชาวเมืองที่ไม่เคารพในพระพุทธศาสนานั่นจึงจะสมควร ถ้าเราอยู่ในเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าแล้วต้องปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไปไหนก็ตาม ไปดีเสมอดีตามแบบไหนคือดีตามแบบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ดีตามใจโลก โลกเขานิยมยศถาบรรดาศักดิ์เราจงอย่านิยม โลกเขานิยมความร่ำรวยเราอย่านิยม โลกเขานิยมการสรรเสริญไม่ชอบการนินทาเราอย่านิยม โลกเขาติดในสุขแล้วก็เบื่อในทุกข์เราจงอย่าเป็นอย่างนั้นจงเป็นผู้รักรู้จักตนไว้เสมอ รักษาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรไว้ด้วยชีวิต นี่กิจของพวกเรา ที่เรารวบรวมกำลังกายกำลังใจสร้างสถานที่ขึ้นมา